แพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ X หรือว่า Twitter เดิมตอนนี้ได้ปล่อยฟีเจอร์เวอร์ชั่นแรกของ X ที่ทำให้สามารถที่จะโทรและก็วิดีโอคอลออกมาให้ใช้งานกันได้แล้วนะคะ แต่ว่าจะใช้งานได้สำหรับผู้ใช้งานบางประเภทเท่านั้นละค่ะ นี่ก็เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของ X นะคะที่ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองให้กลายมาเป็น everything app นั่นเองค่ะโดยที่คุณอีลอน มัสก์เจ้าของและก็ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีของ X หรือว่า Twitter เดิมเขาได้โพสต์เปิดตัวฟีเจอร์โทรผ่านวิดีโอแล้วก็เสียงสำหรับผู้ใช้งานบางส่วนนะคะ พร้อมกับโพสต์แชร์ขั้นตอนการใช้งานฟีเจอร์ใหม่นี้ด้วย โดยระบุว่านี่เป็นเวอร์ชันแรกในการใช้งานโทรผ่านวิดีโอและก็เสียงบนแพลตฟอร์ม X เลยค่ะ
การเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่นี้เกิดขึ้นท่ามกลางการผลักดันให้ X ค่ะกลายเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการใช้งานทุกอย่างก็คือ everything app นะที่เป็นมากกว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียค่ะมัสได้กล่าวเสริมถึงฟีเจอร์นี้เมื่อเดือนสิงหาคมนะซึ่งผู้ใช้ไม่จำเป็นนะจะต้องมีหมายเลขโทรศัพท์สำหรับฟีเจอร์นี้นะคะสามารถใช้งานได้บนระบบปฏิบัติการ iOS ของ Apple แล้วก็ Android ของ Google รวมไปถึงคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลด้วย
อืม
พี่เขาก็ไม่หยุดยั้งนะในการพัฒนาอันนี้มันเป็น
ค่ะ
identity ของเขาเหมือนกันนะ
ใช่แทบจะมีข่าวสารกันทุกๆเดือนเลยนะคะที่ไม่เหมือนกัน
ที่จริงเอาแทบทุกสัปดาห์แต่เราไม่ได้รายงานเพราะพี่เขาไม่ได้ซื้อโฆษณาเรานะ
มันเยอะเหลือเกินค่ะ
แต่ว่าถ้าเรื่องไหนรู้สึกว่า มันใกล้ตัวเราแล้วมันดูแบบน่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
เราจะหยิบมารายงาน
ใช่ก็เลยมีสักทีเลยเหมือนกันนะคะ
เพราะไม่งั้นนี่เยอะมากพี่เขาคิดได้ทุกวัน
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ